สวัสดีคร
สวัสดีจ้าพี่น้องมาพอกันอีกแล้วบ่ได้พอกันโดนมื้อนี้ได้หยังกินครับปุ๊บปั๊บ
ับ หมูป่า
หมูหัน
หมูป่าไงเขาเรียกว่าหมูป่า
เอออาหมูยังกับหมู <laughs> หมูปลากับหมูปลาพี่น้องได้หมูหันมาพี่น้องหนังกรอบ น้ำจิ้มเขาให้มาสั่งมานะคะพี่น้องน้ำจิ้มเขาให้มาสองอย่างเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนึงแล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
แม่นั่นเจ็ดเลย อันนั้นล่ะ
อันนี้น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วบอกเดี๋ยวอันนี้ก่อนเลยเอาอันนี้ก่อนเลย
อันนี้น้ำจิ้มแจ่ว
เอาอันนี้ก่อนเลยไม่ได้ พี่ว่าต้องต้อง
วางที่เดิมนี่แหละอ่ะ
ไม่ได้มันจะ
อ๋อซีฟู้ดปุ๊บปุ๊บปั๊บมากินซีฟู้ดอ่ะปุ๊บปั๊บกินอันนี้ชิมจิ้มแจ่วกันเด้อค่ะพี่น้องมากจ้ะแซ่บๆน้ำกัน
เจ็บเจ็บ
กินหนังมันเลยพี่น้องเนี่ย
อ่ะ
ตอนไงแห้ง
อ่ะ
เอานี่เอานะแม่
อืม
ว้ายจะเสียพักพี่น้อง
มันจะแซ่บแซ่บแซ
อื่
บ
ม อืม กรอบมากปั๊บ
อืม กรอบมากกว่า
อืม
ไม่อร่อยอ่ะ
แซ่บ
แซ่บ
ชิมซีฟู้ดไหม แล้วชิมจิ้มซีฟู้ดน้ำกันพี่น้อง อืมหนังกรอบ มันกำลังดีแล้วปั๊บเนาะ
อืม อืม
แซ่บพี่น้อง โตใหญ่ๆพี่น้องมือ
ตัวนี้ตัวยังไง
อืม
เราไม่ได้สั่งเป็นไซส์เล็กเราสั่งเป็นไซส์ใหญ่เลยไม่ใช่สั่งเป็นไซส์เล็ก
สั่งใส่หน่อยจะได้ใส่ใหญ่
เพราะมันไม่มี
อืมแซ่บพี่น้อง
มันไม่มี
ขาดแต่ผักว่าปั๊บเข้าไปเอาผักมากินน้ำเนาะ
อืม ต้องละ
อืม อุ้ยแซ่บปับคัก กินห่อนๆตอนย่างแล้วไม่ไหมพี่น้องแซ่บคัก โอ้ดีจัง
หมูกรอบเนี่ยมันจะแข็งมากเลย
อืม
มันจะมีเนื้อด้วย เนื้อมันอร่อยกว่า
ไหนแม่ฉีกเนื้อให้กินไหม กินเนื้อไหม
อืมไม่กิน
อืม หนังมันเจ็บแล้ว
อืมแต่มันแซ่บนะ
อืม
อืม เอ้ย
เดี๋ยวซิมเนื้อก่อนพี่น้อง เอาอีกติเอาหนังติ เอา
มันกรอบมากเลยอ่ะคุณมันกรอบมันกรอบไหมมันกรอบไหม
อืม อืมเนื้อฉ่ำอร่อยมากปั๊บ
อืม
เนื้อบ่แข็ง เนื้อฉ่ำแห้งพี่น้อง
อืม โอ้หมูกรอบไหม มันจะแสบครับ
อืม
ตัวใหญ่ๆตัวเท่าปุ๊บปั๊บ
อืม ไงแห้ง
ใหญ่แห้ง
ไงก็ปั๊บเลย
ขนาดเข้าปุ๊บปั๊บเนี่ย
อืม
เข้าแขน มันแข็งมากเลยแม่
มันกรอบไงมันก็แข็งนะ อืม แซ่บๆพี่น้อง
แม่หมูหัน
อืม
หมูหันจะมีไส้หนึ่ง มันจะจะไม่ทาซอส อือหือ
แซ่บบ่ปั๊บ
ใช่ น้ำอ่ะ
น้ำเร็วมาก <laughs> สั่นสำหรับคลิปนี้พอสำนีนะคะเนาะ
อืม
ไว้พอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องมันโตใหญ่เดี๋ยวไปหาหมูกินก่อน
อืม
ไปแล้วครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
จะกินแบบเดียวเลย